หลายท่านที่อยากเสริมความงามในราคาย่อมเยาและกำลังคิดว่าจะฉีดโบท็อกกับหมอกระเป๋า คำถามแรกนะครับ นั่นใช่หมอจริงหรือเปล่า เพราะเขามาแต่ตัวกับกระเป๋าที่ถือ และหมอของแท้นี่เราจะดูได้หรือให้หากระดาษปากกาและให้หมอเขียนชื่อ แล้วก็อ่านลายมือ ถ้าคุณอ่านออกแสดงว่านั่นนะหมอปลอม ลายมือหมอจริงมันต้องเหมือนกับภาษาขอมอ่านออกแค่พยาบาลกับเภสัชกร อันนี้มุกบอกไว้ก่อน คือฉีดกับหมอปลอมเนี่ยมันน่าวิตก เพราะอาจจะทำให้หน้าแข็งหรือว่าคิ้วกระดก ปากเบี้ยวยิ้มไม่สุด บางทีก็ตาตก จากที่อยากสวยกลายเป็นได้ตลก และโบท็อกที่ใช้ก็หิ้วกันเข้ามา ไม่ได้เก็บที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาหรือค้างอยู่ในโกดังบางทีก็หลายสัปดาห์ ก็ทำให้เกิดการเสื่อมของตัวยาโบท็อกของแท้ไม่ขายกันเพ่นพ่าน จะมีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการจะขายเฉพาะหมอหรือสถานพยาบาล ซึ่งถ้าฉีดโบปลอมบอกเลยว่าเกิดงานเพราะตัวยาไม่บริสุทธิ์มีสารปนมาฉีดแรกๆอาจจะช่วยลดตีนกาแต่จะทำให้คุณเกิดอาการดื้อยา คือฉีดครั้งต่อไปไม่เกิดอะไรขึ้นกับหน้า ถึงฉีดโบแท้เข้าไปแก้ก็คงที่น่าจะย่นดื้อยา สามถึงยี่สิบ ปี และวิธีรักษาดื้อโบท็อกยังไม่มี แก่ยาวๆกันเลยละครับทีนี้ ส่วนโบท็อกของแท้นั่นก็มีวิธีเช็คก่อนอื่นให้คุณหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตของแท้แต่ละแบรนด์นั้นจะมีจุดสังเกต ดูไว้เยอะๆจำไม่ได้ก็ save และควรจะไปฉีดที่คลินิกจะดีกว่าที่สำคัญก่อนฉีดให้ขอดูการผสมยา ซึ่งถ้าเป็นของแท้หมอไม่มีปัญหาหรอก ให้หมอเปิดขวดใหม่ผสมให้ดูต่อหน้า โบท็อกแท้จะไม่มีน้ำเจือปนเป็นผลึกขาวๆอยู่ในขวดที่ก้น หมอจะเอาน้ำเกลือเนี่ยมาเติมผสม แล้วก็ดูดมาใช้แบบไม่เหลือตกหล่น แต่ถ้าคุณฉีดน้อยเช่นแค่ที่หางตาและยามันเหลือก็ให้เรียกเพื่อนมาแบ่งปันความงามกันให้ถึงทั่วหน้าที่สำคัญคือจะได้ดูการผสมยา และขวดโบเปล่าเอากลับบ้านก็ได้นะเผื่อไว้เช็คย้อนหลังว่าของแท้จริงป่ะ แต่ถ้าเอากลับบ้านแล้วคุณกลัวเกะกะก็ถ่ายรูปและทิ้งขวดไว้ที่คลินิกนั่นละการเลือกคลินิกนี่ก็ดูง่ายๆ เปิดดูรีวิวในเน็ตที่คนเขาโพสต์ไว้ที่ไหนงานดีมีเคสหลุดไหม คุณจะรู้เองว่าที่ไหนน่ะใช้ได้
คลินิก วีสแคว
หมอที่นี่มีประสบการณ์แน่ๆ
ร์ คลินิก วีสแคว
ยาที่ใช้ทุกอันก็ของแท้
ร์
ถ้าไม่ได้เห็นแกะกล่องเปิดขวดใหม่และฉีดไปเนี่ยเสี่ยงอยู่นะ ด้วยความเป็นห่วงจาก วีสแควร์ ไม่อยากให้เจอยาปลอมหรือโดนหลอกรักนะ จึกจึก